กับผมพันโทจักริดศรียสุภเลิกผู้บังคับกองพันทหารราบที่ 21 หน่วยเฉพาะกิจที่ 2 ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ
ความเป็นบล็อกกลม เดี๋ยวผม ยึดดูก่อนครับว่าน่าจะโดนสะเก็ดระเบิด
ไม่เป็นไร เดี๋ยว นี่คุณไม่รู้จะอุดยังไงแล้วเดี๋ยวรอบหน้าก็ให้มันเต็มเหนียวไปเลย
ที่พี่ไปลงบล็อกคอนเวิร์ตไว้ตรงตามโต๊ะก็ มีรถตามติดตลอด19โต๊ะ
ที่นายกว่า นี่นะครับตรงนี้นะครับ1 2 3
สวยค่ะ ยิ้มสวยขออนุญาตค่ะ ค่ะขอบ สุดยอดค่ะ
ตรงนี้ครับ พร้อมครับ1 2 3
พี่การก่อนเลยพี่ ก่อนเลย เออนั่นแหละแจ๋ว ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ครับ
กันได้ไหมคะ
2 3เรียบร้อยครับ ขอบคุณครับ
ที่ออกข่าวอ่ะ
ออกมาอยู่เลย มันก็ไม่รู้มันจะทำไง มันก็ไม่รู้จะอุดยังไง อุดเราไม่อุดไม่รู้อุดยังไง
รั่วมาถึง
ว่ามันก็อยากจะเอาปีนว่าเนี่ยเด็กลำบาก
สนับสนุนโดยน้ำดื่ม4 เหล่าทัพ ทุกหยดใสใส่ใจเพื่อคุณ
คุ้มครองปลอดภัยวางใจอีสานอินตการ